จริงๆแล้วต้องบอกว่าผู้หญิงทุกคนก็มีความเสี่ยงก็คือเป็นได้ทุกคนเลยไม่ได้มีปัจจัยอะไรเป็นพิเศษ การรักษาโรคนี้เนี่ยครับก็อยู่ที่ความรุนแรงของโรคนะครับถ้ารุนแรงไม่มากรักษาด้วยยาได้ด้วยฮอร์โมนได้แต่ถ้ารุนแรงมากเราก็ต้องมีการผ่าตัดร่วมด้วยปกติเนี่ยนะครับการผ่าตัดจะมี2ลักษณะนะครับก็เป็นลักษณะของเป็นการผ่าตัดแบบเปิดซึ่งพบได้ทั่วไปก็คือเป็นลักษณะที่เป็นแผลยาวอาจจะเป็นแนวดิ่งแบบนี้หรือเป็นแนวนอนที่เป็นที่เขาเรียกว่า bikini line ก็ได้แต่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีผ่าตัดที่มีวิวัฒนาการที่ดีขึ้นก็เป็นการผ่าตัดผ่านกล้องครับเราอาศัย เครื่องมือที่มีขนาดเล็กเข้าไปผ่าตัดข้างในท้องทำให้แผลที่หน้าท้องเนี่ยมีขนาดเล็กคนไข้ก็จะหายเร็วเจ็บแผลน้อยกว่าตามเดิมครับ โอ้ยได้เป็นปกติเลยไม่มีข้อห้ามเลยครับเรื่องนี้